มีใครบอกฉันได้ไหมว่าทำไมดิวโดฉันยังไม่มาตัดเอาไปติ้วหีหรือยังไง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่นะไม่นะสายแล้วสายแล้ว โอ้ยมาทันไหมเนี่ย
อ้าวมาแล้วเหรอแหม
หวัดดี
นี่เธอมาสายรู้ไหมมิลินดาโกรธมากดิวโดมาช้าเพราะอะไรฮะ
เพราะ
เธอมัวแต่ไปติ้วหีหรือยังไง เอาเสื้อไปแขวนแล้วก็เลิกติ้วหีได้แล้ว
มันรู้ได้ไงฉันติ้วหีอยู่
ตายห่าแล้วโป๊ะแตก
ดิวโดค่ะมิลินดาตายตาย
ตายตาย
เฮ้ย เอมมี่ เอ๊ะนางเรียกใครอ่ะกู
ได้ยินไหมอีดอก
โอ้
มานี่
ตาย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  เฮ้ย มาแล้วค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอจะให้จุดธูปกี่ดอกถึงจะมาได้คะอีเอมมี่ดอกทองช้างเย็ด
ฉันชื่อว่าแอนหีค่ะ แต่เพื่อนๆเรียกฉันว่าหน้าหีเพราะว่าฉันติ้วหีเก่งและฉัน professional <laughs> อีควายเธอต้องไปเอาคอลเลกชันดิวโดอันใหม่ที่ประตูน้ำ
มันมีสีอะไรบ้างคะ
เอาเวลาที่เธอถามไปนั่งติ้วหีซะไปอีดอกทอง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเอมมี่
ค่ะ
อุ้ยหีสวยเวอร์ อีควาย